ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะเอาหมีนะครับมาลงศิลานะ ก็มาเทียบ damage กับม้าดูนะว่า damage จะแตกต่างกันเท่าไหร่นะ เมื่อวานก็ test แล้วนะ แต่ว่าเมื่อวานพลาดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับก็ได้เอา rune ด่านอุปกรณ์ลงไปนะ damage มันก็เลยแบบไม่รุนแรงนะ เพราะว่าศิลานะครับต้องใช้เป็น rune critical นะครับ เรามาดูในส่วนของอัตราครินะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical นะครับ สามร้อยสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นศิลาพิษนะครับ ก็ต้องใช้ธาตุดินนะ วันนี้ก็มาใช้กับ อ่ามังกรพระสุธานะ ทำไมต้องเป็นมังกรพระสุธานะครับ ก็เพราะว่า skill นะครับ ก็ความเสียหายธาตุนะครับ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายธาตุครับ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลานะครับ สองรอบ ดังนั้นครับ มันเข้ากับหมีมากนะ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเรานะได้พาวสอง turn นะ ก็เหมือนแบบได้ใช้ skill หมีแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็ไปดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ ใช้คู่กับพูดพฤกษาหรือมังกรพระสุธานะครับ ถือว่าโหดมากนะ ก็มาดูครับว่า damage เราทำได้เท่าไหร่นะ จะใกล้เคียงกับม้าหรือเปล่า กดไม่เข้านะ ก็ไปเลยครับ เข้าได้ไหมเอ่ย โอเคครับ ก็เรา set rune แล้วนะ เป็น rune ดันนะครับ เมื่อวานน่ะ ตกใจเลยนะ ทำ damage ได้เท่าไหร่อ่ะ รอบละสามล้านนะ ปกติมันห้าล้านกว่านะ ถ้าได้ชาร์จแล้วก็พาวอีกหนึ่งรอบนะ ดูครับ damage เท่าไหร่กันนะ โหดูดิ แรงนั่นน่ะ รีบกดชาร์จครับ รอลาดนะ ดูเลือดไหลดิ สวยนะครับแบบนี้นะ ไม่ได้เราด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ ดูดิ โห เสียดายอ่ะ มันไปอยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่เป็นไรครับ รอบต่อไปนะ เราก็จะทำเหมือนกันนะ เราก็จะพาวตรงไม่มีจุดอ่อนนะ เรามาดู damage นะครับว่าจะใกล้เคียงกับม้าหรือเปล่านะ ก็พยายามนะครับ พยายามให้มันเหมือนที่สุดนะ ดู damage ครับ เฮ้ย น้อยจังอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดู rune หน่อยนะ rune นั้นก็ถูกแล้วนะ ก็น่าจะรอบที่สองนะครับ damage มันน้อยนะ เพราะว่าเรายิงไม่โดนจุดอ่อนนะ ต่อไปครับ เรามาเล่น อ่ะ ม้ากันดูนะ ก็ถอดหมีนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ ผมแนะนำนะ ผมคิดว่าน่าจะดีกว่า เอ่อ ไอ้เขี้ยวเหล็กนะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเป็นไบเกอร์นะครับ แล้วก็ใช้เป็นม้านะ แต่ว่า damage น้อยจริงนะ damage รู้สึกว่ามันจะหายไปนะ แต่ถ้ามันเป็นด่านอุปกรณ์นะครับ บอกเลยว่าหมีแรงกว่านะ จากที่ test damage มานะครับ เราจะทำเหมือนเดิมนะ เราไม่เน้นแบบติด top นะครับ เราจะเน้นทดลองนะ เสียดายเมื่อกี้จุดอ่อนไม่อยู่ข้างล่างนะโหถ้าอยู่ข้างล่างนะครับ แจ่มเลยนะ ใช้จังหวะนี้ครับ ทันไหมอ่ะ ทันนะ โอ้ยเสียดายอ่ะ เร็วไปนิดนึง เลทมาหน่อย เลทมาหน่อย โอเคนะ เหมือนกันนะ เมื่อกี้สามล้านกว่านะ สามล้านเจ็ดใช่ไหม ตัววันนี้เร็วมากอ่ะ สามนาทีเกือบแตกอ่ะ ดูดิ โอเค สองรอบก็พอละ เรามา test damage เฉยๆนะ เรามาดู damage กันครับว่าจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ หุย ม้าแรงกว่านะ ม้าแรงกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ สำหรับผม สำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ยังไม่มี เอ่อ สกิลดีๆนะ หมีก็ตอบโจทย์นะ เห็นไหม damage ก็แรงนะ damage ก็แรงนะครับ แต่ว่าคือด่านนี้มันต้องเน้น critical เนาะ ซึ่งม้ามันตอบโจทย์กว่านะ แต่ถามว่าแรงไหม สำหรับผมมองว่าแรงนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ น่าจะจบแล้วแหละ เราก็ได้อันดับที่เก้านะ โอเคครับ สิบสาม นะ ก็โอเคนะครับ เรามาดูในด่านอุปกรณ์กันบ้างนะ ทำไมผมถึงบอกว่ามันแรงกว่านะ มาดูครับในส่วนของด่านอุปกรณ์นะ แต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่อ่ะ ผมแนะนำจริงๆ ไม่ได้โกหกเลยนะ นี่เดี๋ยวผมเล่นไม้ดูก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย เออ ขวานมิโนทอร์กดเรทแล้วก็ผ่านนะ มาดู damage กันครับ สองแสนเจ็ดนะ แถมไม่แตกด้วยนะ คุณคิดดูดิ เลือดบอสประมาณ สองแสนแปด นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหมีกันบ้างนะ คือหมีนะครับ มันจะเน้น damage เพียวๆนะ แต่ว่าที่หมีไม่แรงนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่แรงไม่เทียบเท่านะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึกนะ เรายังไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะ เพราะว่าเราเพิ่งได้มานะครับ มันยังไม่ได้อัพเลเวลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ นั่นแหละครับ มันถึงเป็นความต่างนะ ดูครับ damage เมื่อกี้ สองแสนเจ็ด นะ เนี่ย สองแสนเก้า ครับ ต่างกัน สองหมื่น เลยนะ ถือว่าค่อนข้างต่างกันนะ ทั้งที่เสียเปรียบกว่านะ เพราะว่าอะไร เพราะยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ อัพแค่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ เลเวลหนึ่งร้อย อัพนะครับ มันจะมีผลต่างในเรื่องของ damage นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเจาะธาตุลดธาตุนะ คุณคิดดูดิ ก็คือต้องรออนาคตนะครับว่าผมทำเอ่อหมีร้อยหกสิบอ่ะ น่าจะไม่ได้ทำนะ น่าจะเข้าฝูงอ่ะ ต้องรอดูแหละ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยขอแอดฟูมา test damage แล้วกันนะ ค่อยว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ